นี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้ บ่ค่ะ
สวย
สวยๆค่ะ พี่น้องเห็ดเผิ่งตองดอกนะ ยังกรอบเด้อพี่น้อง งามค่ะพี่น้องเก็บเลยค่ะอุ้ยพวกเนี้ย โอ้ปุอยู่ สวัสดีค่ะวันนี้สำหรับพี่น้องมาเลาะป่าเนาะ นี่เท้าเขามาหอดป่าแล้วนี่ดอกแรกแหกหมานเท้าประจานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเด้อคุณยายมากับคุณยายกับเบาตนบ่ก่อนพี่คุณยายอยู่ทางผีค่ะพี่น้องคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายกำลังซองหาเห็ดอยู่พี่น้อง
กำลังส่องหาเห็ดอยู่พี่น้อง
กำลังซองหาเห็ดนี่นี่นี่ดอกแรกแหกหมานเฮาค่ะพี่น้องมาโอ้สองดอกคุณต้นนี่ มันกำลัง มันตกเศร้าใหม่ๆ
เห็ดดิน
โอ้ยเห็ดดินดอกสวยๆค่ะพี่น้อง โอ้ดอกงามแท้ขาวปุยลุยอยู่ สวยค่ะ อ้าวเห็ดปวกพี่น้อง มีดอกเดียวนึงบ่
เห็ดปวกดอกเดียว
ดอกเดียวอ๋อมันเป็นสิบ่เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกดอกเดียวพะนะคุณยายว่า ว่าเห็ดปวก เห็ดปวกออกเห็ดละโงกออก เห็ดก็ไข่ออกพี่น้องป้านี่ ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นน้ำคุณยายลุ้นน้ำสาลาเด้อพี่น้อง ซองเห็ดน้ำกันค่ะ เห็ดอิหยังน้อนี่ เปิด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  โอ้เห็ดดินค่ะพี่น้องนี่ สองดอกงามๆ สองดอก ขาวจั่วเลย
แข็งดีเนาะ
เปิดค่ะคุณยาย โอ้เพิ่นกำลัง
โอ้กำลังพู
โอ้ไต่ใบใหม่งามๆเลย ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้พี่น้อง โอ้เห็ดดินค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆ คุณยายพอเห็ดเห็ดหยังล่ะแม่ว้าวคือดอกง่ายแท้ ดอกใหญ่ๆเห็ดดินบ่
เห็ดดิน
จับสิบ่ได้ตัดขาเลยตัวนี้ สวยค่ะ เด้อ เห็ดอีหยังล่ะ
จะเบิ่ง แน่จังสี่จัง้สี่ไหม
โอ ย ป้าดเบิ่งนะพี่น้อง
แล้วพอเขาเคลียร์
เพิ่นเคลียร์เอากำลังขึ้นสวยๆเลยพี่น้อง
นี่ ขึ้น มุดดินขึ้นมา
ว้ายเบิ่งนะแล้วพ่อเพิ่นเคลียร์ล่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
ถ้าพ่อพี่น้องเพิ่นเคลียร์เอาล่ะ
ขาหัก
นี่ก็พี่น้องดอกหนึ่งงามๆเลย เห็ดดินล่ะ
งามค่ะ
เห็นเห็ดบ่ฮันเห็นอยู่มา นี่พอแล้วพอแล้วดอกหนึ่งมาคุณยายมาค่ะ อยู่ในใบใหม่บนพี่น้องคุณยายเห็นบ่ล่ะ นี่ ว้าสองดอกเลยเหรอ โอ้พี่น้องสองสามซ้อนกันตัวน่ะ เอาตัวพี่ก้อนกระเด็น สองดอกซ้อนกันเลย โอ้ยคุณยายเห็ดเสียมหล่มใส่พี่น้องหล่มแม่นพร้อม ดีหน่อย เอาเปิด ใส่ใบใหม่นู่นอยู่นี่ก็มีแต่น่ะพูดน่ะพูดน่ะ นั่นคุณยายโอ้คุณ โอ้ นี่ เก็บเลยค่ะ นี่ก็สิย่างเหยียบหมดตัวนี่ ที่ใส่ใบใหม่แม่ต้องเบิ่งดีๆต้องเปิด นี่ไงคุณยายบ่เห็นได้ไหม ที่ใส่ใบใหม่ นี่ไง เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ ก้มแล้วก้มแล้วพ่อยังเนาะนี่คุณยาย
โอ้ยเฮ็ดดอกบักอื้อบักบวบ
อ๋อดอกปะอื้อเฮ็ดดอกปะอื้อพี่น้อง
เน่าหรอกว่ะ
สองสามดอกของตัวนี้นะสิบ่ได้แล้วนี่ โอ้ได้อยู่ คุณยายเก็บเลยโอ้ยุ่งกับหลายฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้อง ดอกบักอื้อคุณ นี่ดอกนึง พี่น้องเพิ่นกำลังสิเอื้อนกันกลับหรอ สลัดกับคุณยายหัวก็เข้ามาพี่น้อง พี่น้องพ้อเห็ดละโงกนำเพิ่นอยู่ค่ะนี่ นั่น ได้เก็บนำเพิ่นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง หาหมู่ว่างมีค่ะ มีหมู่ หามีหมู่ หามีหมู่ อ้าว พอแล้วนำเพิ่นแล้ว เห็ดละโงกคุณยายเก็บเลยค่ะ
เก็บนำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง ยากันยุงเฮาบ่มีบ่
มีอยู่ เอามาอยู่ เข้าป่าเมื่อกี้ลืม ดอกงามๆ
สวยๆ เลย
อย่าเบิ่งมันไปทางเขาหรือบ่นี่
แข็งอยู่
แข็งอยู่ค่ะนะ โอ้ แต่เห็ดเผิ้งหยังล่ะ
เผิ้งเขา
เผิ้งเขาพี่น้อง อันนี้คือทางเพิ่นแล้ว มีอยู่สองดอกหม่องนี้ นี่มากับคุณยายเด้อ คุณยายเรามาพ้อคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายน้องนัดเนาะพี่น้อง น้องนัดบ่ได้มาเนี่ย โอ้ คุณยายเราพ้อเห็ดเผิ้งว่ะพี่น้อง
ยางงาม
ยางงามเลย เขาป่ายุงกะหลายอยู่ตัวนี้ นั่นนะ เห็ดอะไรอะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกวะ
เห็ดปวกดอกเดียว
โอ้แม่น ดอกเดียวจังได๋นี่ ดอก
นี่
นี่ไงดอกหนึ่ง นี่ดีดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกนี้เพิ่นไหว้แล้วพี่น้อง
ไหว้แล้ว
เด้อพี่น้อง เพิ่นมาหาคือกันค่ะพี่น้อง เข้าป่ามากะสิมีหมู่หลายอยู่พี่น้อง เข้าป่ามามื้อนี้บ่ต้องย้านเหงาเลย มีหมู่หลายอยู่ มาดูค่ะ โอ้โห เห็ดเผิ้ง หัวหยองบ่นี่ โอ้ คุณยายพ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ว้าว ดอกสวยๆ
สองดอกคุณได้พี่
สองดอกคุณพี่น้อง ว้า
นั่น
เห็ดเผิ้งเขาตัวน่ะ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งหัวหยอง
นั่น
นั่นน่ะ โอ้ สวยๆ เลย
ตัวนี้เห็ดโอนติน เห็ดนี่ เก็บเอาไปแล้ว
<laughs> พอสองดอกค่ะ มันมีหมู่หรือว่าหมู่เหมือนหมู่เพิ่นเอาไปก่อนแล้ว แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง ขึ้นหัวค่อยขึ้นเนาะ เข้าป่าบ่เหงาดอกพี่น้อง หมู่หลายโพดมื้อนี้ ไปค่ะพี่น้อง ไปเลาะนำกันค่ะ ใบไม้
น้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก อันนี้ก็เห็ดดอกบักอือดอกพี่น้อง คุณยายพ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง
โอ้ กูพระลูกเฮียน
หยุดกดหยุดเลยคุณยาย
หลายเฮ็ดดอกบ่อือ
เห็ดดอกบักอื้อค่ะพี่น้อง
เก็บไปแม่มันซื่อๆนะ บ่ไปแล้วก็ยางทาง เก็บไปก็
โอ้ก็สิหมานเห็ดดอกบักอื้อนี่ล่ะพี่น้องเห็ดดอกบักอื้อ เพิ่นก็สิขึ้นมองละหลายดอกเนี่ย
เพิ่นได้ออกเพิ่นออกเป็นหมู่อยู่ดอก
แม่น เห็ดดอกบักอื้อ เห็ดดอกบักอื้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
มันหมู่มันเขาก็เก็บไป
หมู่มันก็เก็บเอาเลยติ
ป้าดคือดอกงามจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องนั่นโอ้ นี่น่ะ งามค่ะพี่น้องเก็บเลยค่ะอุ้ยเบิ่งแน่ โอ้ปุอยู่
อืม โอ้ย
มันซ่อนเห็ดดินสวยๆค่ะพี่น้อง
เนี่ยมันเฮ็ดดินมันเฮ็ดอีหยัง
นี่ค่ะพี่น้องดอกนึงเห็ดดิน ไปค่ะคุณยายแล้วพอเห็ดอะไรคะคุณยาย ได้ล่ะ โอ้เห็ดเฟืองค่ะพี่น้อง นี่คุณยายเจอ
ว่ามาทำกันด้วย
เห็ดดินค่ะพี่น้อง ก็เห็ดเฟืองค่ะพี่น้องสองดอกค่ะพี่น้อง สวยๆเลยตุ่มๆ ตุ่มๆอีกค่ะ เห็ดไข่ขาวพี่น้องดอกสวยๆเลยค่ะเนี่ย พี่น้องเห็ดเผือก ตองดอกงามๆค่ะ ยังกรอบด้วยพี่น้อง โอ้เห็ดเผือก
ก็บ่เอาแล้ว
พี่น้องเห็ดดอกบักอือ โอ้คุณยายบังมีดปับบัดนึง เห็ดดอกบักอือก้อนหนึ่งพี่น้องใส่เบิ้งให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งเป็นก้อนเลยพุ่นน่ะ ออกเป็นก้อนเลยค่ะ เห็ดดอกบักอือค่ะพี่น้อง
ไปก็มาอยู่หั่น
เห็ดเผืองค่ะพี่น้อง
เป็นไง ดินนี่เหรอ
สามดอก
เห็ดดินค่ะพี่น้อง เห็ดดอกบักอื้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องเพิ่นมาหาคือกันค่ะพี่น้อง FC เพิ่นมาหา พ้อกันในป่าค่ะพี่น้อง
ป้าดคือดอก
เห็ดเผิ่งพี่น้อง หาขาเปาะเลยพี่น้อง ป้าด ผุนว่าต้นว่าก่อนอยู่ทางผุนพี่น้อง นี่ๆ เอา เฮาพ้อเห็ดเผิ่ง
ไม่กูเห็ดกูไม่กู
สองหนุ่มเพิ่นมาแล้ว ปาด จะมาหมานเถอะพี่น้อง ได้เต็มกะต่าเลยพุ้นนา
อุ้ย หนูบอกย่างแข็งแล้วนะ เมียนี่ไปแกงกิน
ค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่เฮาย่างมาพ้อกันนะ ต้นว่าก่อนสวัสดีค่ะ สองหนุ่มเพิ่นแยกย้ายกันแต่ออกจากถึงป่าเนาะค่ะเพิ่น โอ้ย ไหลยุงไวๆอยู่ไปค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเฮาอยู่โดนบ่ได้ยุงหลายค่ะพี่น้อง ยุง บู๊ ตรงนี้ยุงแหม ปาด อันนี้กะต่าคุณยายค่ะ สี่กะต่าเลยพี่น้อง ในข้อแกงอยู่ อันนี้ของอันแม่น้องขอรอเนาะ น้องนัด อันนี้ของสารัตกับคุณยายค่ะพี่น้อง ในแกงหนึ่งพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นหมานว่าต้นว่าก่อนเพิ่นได้อันกะต่าหนึ่งเลยพี่น้อง เพิ่นหมานอยู่ ไปค่ะ โอ้ พุ่นน่ะตก
กัดขนาด
ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิออกจากป่ากันยุงหลายแฮงโพด ไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ครับ
ไป ว้า ยุงแหม
ฝนบริจาคเลือด
บริจาคเลือด ฝนตกไหมพี่น้อง ยุงหลายคัก
โอ้